NISSAN MARCH ออกรถ0 บาทผ่อนปีหน้าครับ ปีนี้ไอเสกับน้องนัทให้ขับฟรีครับผมนะมาหวัสดีครับ ไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดี คนนี้มาให้บริการอีกแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัสึโมโนกาตลิจังอีกแล้วจ้า ไม่ใช่นัดสืบนะ นัดสืบ
นักสืบนะ FC คอมเมนต์ผิดชื่อนักสืบ
เข้าใจว่าอยากเป็น FC เฮาแต่เอิญซื้อเฮาให้ถึงแน่ นัดสืบว่าสัน
อ้าวมาวันนี้อัปเดตรถเขาไหมครับนะ NISSAN MARCH ออกรถ0
ครับผม
บาท
โอ้โห
นะโปรโมชั่นแรงๆ
ร้อนแรงมาก
ครับ ฟรีตลอดทั้งปี
ปี
ผ่อนอีกที
หน้า
ปีนี้ให้ไอเสกับน้องนัทให้ขับฟรีเลยพี่น้อง
ครับผม
นะบ่ต้องผ่อนค่างวดเด้อทางร้านเป็นผู้ผ่อนให้น้องนัทผ่อนให้ครับผม
จ้ะ จ้า
มาเมื่อนี้พ่อรถอย่างครับ น้องนัทเส
NISSAN MARCH 1.2 E ปี 18.19 เกียร์ออโต้จ้า
นิสสันมาร์ชโฉมใหม่เลย ปีล่าสุดเลยตัวเดียวกับป้ายแดงเลย
ครับผม สุดยอด
ป้ายแดงออกไม้ปั๊บเจ้าผ่อนเลย
จ้ะ
นะมือสองก็ออกไม้ผ่อนเลย แต่ว่าน้องนัทเป็นผู้ผ่อนให้เจ้าไม่ต้องผ่อนครับ ปีหน้าจะคอยผ่อนค่างวดครับพี่น้อง
โอ้
แจ๋วบ่
เกียวแห้ง
ดาว0 บาท
พอดีน้องนัดรวย
บ่แม่นว่าปีหน้าปุ๊บน้องนัทเอารถมาคืนเด้อคอยขับฟรีทั้งปีแล้ว
ฮะ เจ้าไม่เห็นบาปข่อยแท้ เจ้ามาคุยน้ำข่อยอยู่นี่
ก็จัดโปรแห้งวันนี้ก็เย็ดกันแล้วครับพี่น้อง ให้ขับฟรีทั้งปีไปเลย
นี่อุตส่าห์ให้มันไปแล้วนะฟรีๆนะ สภาพยังคงใหม่ขนาดนี้ตำหนิก็ไม่มี
ไม่วะ โอ้โหไฟหน้าเป็นไงไฟหน้าเป็นไงไฟหน้า
โอ้ใส่วับเลย ใส่วับเลยจ้า
เท่าไหร่ไฟหน้าเท่าไหร่38
จักแล้ว มักถามในสิ่งที่ข่อยบ่ฮู้เอาไว้ไปเล่นกับพี่เหมย อันนี้ไฟ daylight นะคะ
เดี๋ยวไลท์เท่านี้ชมใหม่
จ้า
ล่อเป็นไงล่อ ของไม้นี่นี่
งามตัว
บ่มากไรนี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้อีก
ของไม้แห้งพี่น้องนะ
นะ
ลาย TE 37นะคะ รูมีอยู่4รู พอไหม4รูถ้าไม่พอก็เพิ่มไปอีก
อย่าขำสิแล้วพูดเรื่องอะไรเนี่ยรถ
เรื่องรถไง
โอเคล้อแม็กสามารถเลือกลายได้
บอกว่าสิเป็น TE 37 RPF 1 CE 28 RE 30จ้า
มาจัดให้ครับพี่น้องนะดาวรถ0 บาทฟรีทุกแค่เน้นการไปผ่อนปีหน้าผ่อนเดือนละ
ครับผม โอ้โห
6,000 นานเลยพี่สำคัญผ่อนเพียงแค่72
6,400
งวด
โอ้โห
เป็นไงสุดบอสุดบอ
สุดปัง
นะหน้าจอโอ้โหดูหนังฟังเพลงนะเก็ตนิ้วเก็ตนิ้ว
กี่นิ้ว กี่นิ้ว กี่นิ้วจากสีพ่อ
เก้าแล้วเนาะ
เก้านิ้ว ปาดบ่ปานหน
หน่วย10ร้อยพันหมื่นเลขไม้แลน60,000 กิโลเมตร
ปาติเถอะ
รถบ้าน60,000 โล
รถบ้านบางเดิมนะ
นี่ฮะเดิมเบิดพี่น้องขาหลังคู่หลังข้าวบ่แกะ
ถุงยางอนามัยยังไม่แก่เลย
นะหมอแมน
เอา
ทุกอย่างรถ
ถุงยางเพิ่มความอนามัยไง
อ๋อความสะอาด
ความสะอาดอนามัยถูก
ความสะอาด เดิมเบิดเดิมเบิด
สุขลักษณะไง
โอ้โหอ่ะพาเบิ้งเลย
มีการสาดให้ด้วยเห็นไหม ฝนกระตกพี่น้องโอ้ย
พาเบิ้งเลย พาเบิ้งเลยน้องนัทพาเบิ้งเลย
มา
แหกแหกแหก ขับฟรีตลอดทั้งปี
เม็ดสวย
<laughs>
เม็ดสวยทุกเม็ดเลย
ติงยังสวยอยู่
ติงก็สวย
โอ้โหคำไทเทเนียม นะโมเมนต์ในห้าวตากผ้าเลยพี่น้อง
โบแมนโบแมน
อันนี้ตากผ้าก็ได้
เอ้ยแต่สิตาก็ได้
<laughs> คู่มือบอกแม่แรงอย่างอะไรนี้ครบครับ รถไม่เคยติดกุ้งติดแก๊สครับ รถบ้านครับผม
นี่หาลังเทือมีเมียหน่อย อ๋อเมียหลวงไรนี่ออกจากบ้าน
โอเคโอเคมาเดี๋ยวไอเทียมถอยโฮมก่อน
เอาไว้ตากผ้า พี่น้อง
<laughs> ฝนมาตกพี่น้องน้ำมาเดี๋ยวมุมนั้นเลย
คือสิบ่ทันแล้วล่ะ ไปสักครู่
มาต่อ <laughs> เฮ้ยมันนั่งน้ำไม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวต่อยกันหน่อยกัน
โอ้ย เลิกบ่ดีเลยพี่น้อง
ว้าย นั่งน้ำ
ข้ามากับฝน
เอาไม่เป็นไรมาได้อยู่
นี่เห็นไหมเขามีกันสาดให้ด้วยนะคะคันนี้เหมาะสำหรับหน้าฝนหน้าแบบฝนตกทุกมือจึงสีแน่นอน
อ่ะเบิ่งต่อเบิ่งต่อ อันนี้แหละพี่น้องฝนตกเวลาขับมอเตอร์ไซค์มันก็ลำบากนะสู้สิขับรถยนต์ได้ยังไงพี่น้อง
จ้ะ จ้า เม็ดเรียงสวยเลย เดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะ
ผมปูเป็นลายหมากฮอตเลยครับพี่น้อง
โอ้โห
นะลายหมากฮอตเกียร์ออโต้ตัวท็อปพร้อม นะดาว0 บาทเท่านั้นนะปีนี้ขับฟรีทั้งปีพี่น้อง
พ่อ
ค่อยผ่อนปีหน้า โอ้โหเครื่องนิ่งกิ๊บ
พี่น้องจ๋า
นะ ออกรถ0 บาท
0 บาทพอ
นะมาของเครื่องเลยพี่น้องไม่กิ๊บเลย
ไม่กลิบ
ไหน หน้าเดิมครับพี่น้องฝาโปร่งไม่มีการถอดไม่มีการแกะ
จ้ะ โอ้ยอุตส่าห์ล้างรถบางอย่างงามว่าเสียมารีวิว
ขาหน้าเดิม
เดิมๆทุกจุดเดิมหมดเสียงเครื่องนิ่งมาก
ทุกจุด
วับเลย
ดาว0 บาท
งามแห้งพี่น้อง0 บาทไม่มีตำหนิเลยนะคันนี้
มาแย่งโปรโมชั่นแย่งโปรโมชั่น
ไป
ข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวเป็นไข้
มา
นะมาเปิดราคาขายเอาเท่าไหร่ครับน้องนัทเสือ
ค่ามัน 319,000 บาทจ้า
319,000 บาทสำหรับนิสสันมาร์ชโฉมใหม่
ครับผม จ้ะ
นะ แฉะมันเลยแฉะมันเลยอ่ะ
แชร์หมดเลย แชร์หมดเลย
ฝนตก
ฝน
นะและก็ที่สำคัญครับโปรโมชั่นฮอตแห้งนะในช่วงวิกฤตโควิดนี่นะให้เฉพาะคันนี้คันเดียวเดียวนะ
จ้ะ
นะก็บ่ให้พ่อแม่พี่น้องไปต้องผ่อนเลย
จ้ะ
นะปีนี้ตลอดทั้งปีครับขับฟรีไปเลย
ขับฟรีไปเลยถ้าบ่มีเงินมามันก็ขับฟรีไปก่อน
ไป ขับฟรีไปก่อน
จ้ะ
นะแล้วลูกค้าจะค่อยไปผ่อนราคาเต็มที่ปีหน้าครับพี่น้อง
ครับผม
ผ่อนเพียงแค่
ผ่ 6,400 บาทจ้า
ผ่อนเดือนละ 6,400 โอ้โหถึกแรง
ครับผม ถึกมากเลย
นะและก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองผ่านออนไลน์มื้อนี้ครับผม
โอ้โห
นะจองมื้อนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ฟรีจ้า
ส่งรถฮอดบ้าน
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกล่องเครื่อง
ฟรี
ถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคัน
ฟรี ฟรีจ้า
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ให้ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
ดาบิวสามารถ
อีก1 ปีเต็ม
โอ้โหจ่ายค่างวดล่วงหน้าให้อีกครั้ง
ปีไปเลยยาวๆ
ขับฟรีอีกครั้ง
ปี
โอ้โหผ่อนอีกทีปีโอ้โหและผ่อนเพียงแค่กี่งวดครับน้องนัทเสือ
หน้า 72 งวดพอ
แล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้รุ่นจับจาก
มอเตอร์ไซค์ฟรีอีก1 คัน มา
ฝากช่องทางการติดต่อเขานะครับน้องนัทเสือ
ฝาก FC ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่อยากจะซื้อ NISSAN MARCH สีฟ้ารอๆ สวยๆ แบบนี้เด้อทาง Facebook ลิงก์ไลน์เบอร์โทรอยู่ด้านบน ส่วน YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นน้องนัทก็ไอเสมรวยทีมงานของเฮาเด้อก็รอจองให้กับพ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วก็ FC ท่านไหนที่ไปแนะนำเพื่อนๆมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาทนะคะ FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับน้องนัทกับไอเสมบ่อยๆเดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ FC ไปเลย1ตัว แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเราด้วยเด้อ
ไหน กด subscribe แบบไหนแบบเนี้ย
ฮะ ยังไง
<laughs> ออกรถ0 บาท
พ่อ
ขับฟรีตลอดทาง
เป้
ผ่อนอีกทีปี
หน้า
โอ้โห
สุดจัดประหลัดบอก
เจ้า